วิทย์ดีเด็ด สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสินมั่นจากคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนครมาพร้อมกันนะมาพร้อมกับเรื่องราวของในแวดวงของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเรื่องราวเด็ดๆกันทั้งนั้นเลยนะครับบางทีก็มีเรื่องของวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมด้วยนะก็เด็ดไม่แพ้กันนะครับทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงอยู่ในรายการนี้วิทย์ดีเด็ดครับถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live ครับเข้ามาแล้วอย่าลืมที่จะไปแตะ Subscribe นะก็กด Subscribe เนี่ยแหละนะหรือว่าไปลั่นกระดิ่งแจ้งเตือนก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยแหละนะจะพูดทำไมให้มันซับซ้อนนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้แหละนะครับนะ สำหรับวิธีเด็ดวันนี้วิทย์หน้าหนึ่งครับคุณผู้ฟังเรื่องราวของนะครับ ผลงานของนักศึกษานะครับไทยเราเนี่ยแหละนะครับนะเรื่องราวของนะคุณผู้ฟัง นะใครที่ชื่นชอบในเรื่องราวของกีฬาชนไก่บ้างไหมฮะนะนึกถึงกีฬาชนไก่ก็จะนึกถึงเรื่องราวของเอาไก่เนี่ยนะแต่ละสายพันธุ์หรือจะเป็นพันธุ์เดียวกันหรือว่าต่างสายพันธุ์เนี่ยนะมาชนกันมาแข่งกันบางทีก็จะมีเรื่องของการ พนันอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าการพนันเป็นสิ่งที่ไม่ดีไม่สนับสนุนนะครับนะแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องราวนี้แหละนะกีฬาไก่ชนนะครับนะตามแต่ละพื้นที่หลายต่อหลายจังหวัดนะครับก็จะมีเรื่องของ กีฬาไก่ชนเนี่ยแหละแต่ว่าครับนะเดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นนะในสิ่งที่นะครับถ้า สิ่งที่ไม่เคยเห็นก็อาจจะได้เห็นแล้วล่ะนะครับว่าจากกีฬาพื้นบ้านชนไก่เนี่ยนะสู่หุ่นยนต์ไก่ชนครับนะไม่น่าเชื่อว่าไก่ชนจะเป็นหุ่นยนต์ได้นะเป็นจุดเริ่มต้นนักสร้างหุ่นยนต์เลยครับเขาสร้างหุ่นยนต์ที่มี หุ่นยนต์ลักษณะเป็นหุ่นยนต์ไก่ชนครับนะจะเป็นเช่นไรนะครับไอเดีย มีไอเดียแล้วก็สามารถที่จะใช้ประโยชน์ใช้งานอะไรได้บ้างนะครับมีคุณลักษณะอย่างไรเดี๋ยวมาติดตามฟังกันในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งกันนะครับส่วนช่วงวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่10นะครับ ขับเคลื่อนกิจกรรมนำร่องสถานประกอบการต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมตามแนวทางวิถีนิเวศคาร์บอนต่ำอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นเขามีวิธีการอย่างไรนั้นเดี๋ยวมาตามฟังกันครับในช่วงของวิทย์ทั่วไทยส่วนช่วงวิทย์สดาโลกครับเรื่องราวของกระดาษจากเศษสิ่งทอครับแปรรูปเป็นบรรจุภัณฑ์กระดาษลดการใช้วัสดุจากธรรมชาติเขาทำกันอย่างไรเนาะเดี๋ยวมาติดตามนะรับฟังกันในช่วงของวิทย์สถานโลกกันครับในช่วงนี้ไปพบกันก่อนกับวิทย์หน้าหนึ่งเลยครับ ช่วง วิทย์หน้าหนึ่ง วิทย์หน้าหนึ่งครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับกับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับในช่วงของวิทย์หน้าหนึ่งครับอย่างที่เกริ่นไว้ต้นรายการครับเรื่องราวของกีฬาไก่ชนนะมีใครชื่นชอบกีฬาไก่ชนกันบ้างนะครับหรือว่าอาจจะเคยได้ยินนะเคยผ่านหูผ่านตากันมาบ้างเพราะว่ากีฬาไก่ชนก็อยู่คู่กับนะอยู่คู่กับไทยมา ยาวนานมาช้านานกันเลยทีเดียวนะครับนะก็จะมีวิถีกติกาอะไรก็ว่ากันไปในเรื่องราวของการแข่งกีฬาไก่ชนเนี่ยนะครับแต่นะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับคุณผู้ฟังจากกีฬาพื้นบ้านชนไก่เนี่ยนะไก่ชนเนี่ยนะสู่หุ่นยนต์ไก่ชนครับนะไม่น่าเชื่อว่าไก่ชนก็ <laughs> นะก็มีคนคิดนะทำหุ่นยนต์ไก่ชนขึ้นมานะครับเป็นจุดเริ่มต้นนักสร้างหุ่นยนต์เลยทีเดียวนะจะเกี่ยวข้องอย่างไรมาติดตามกันตรงนี้นะครับนะกีฬาชนไก่ครับหรือว่าไก่ชนว่ากันไปนะเป็นกีฬาพื้นบ้านซึ่งเป็นที่นิยมและแพร่หลายในดินแดนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้รวมถึงคนไทยเรานะที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีครับทำให้นักวิจัยสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับหยิบยกนำกีฬาพื้นบ้านมาประยุกต์เข้ากับเทคโนโลยีจนกลายเป็นหุ่นยนต์ไก่ชนเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กในการศึกษาทางด้านวิศวกรรมหุ่นยนต์ครับนวัตกรรมที่ก้าวกระโดดในทุกๆวันครับความเปลี่ยนแปลงที่พร้อมปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยการสร้างแรงบันดาลใจคงไม่ใช่เรื่องยากครับแต่การอนุรักษ์วัฒนธรรมความเป็นไทยในอดีตเป็นอีกหนึ่งโจทย์สำคัญในการนำเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้กับการศึกษาครับหุ่นยนต์ไก่ชนจุดเริ่มต้นสู่นักสร้างหุ่นยนต์ครับที่ถูกสร้างขึ้นโดยคุณปรเมศเฟื่องพานิชเจริญครับนักวิจัยนะจากสถาบันวิทยาการหุ่นยนต์ภาคสนามมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรีครับนะหรือ FIBO เนี่ยนะที่เกิดขึ้นเพื่อหวังนำความเป็นไทยมาสร้างแรงบันดาลใจให้กับการศึกษาครับทุกวันนี้เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการดำเนินชีวิตการศึกษาเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ต้องปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยไก่ชนครับจึงเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผู้พัฒนาเลือกนะที่จะนำมาเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำมาปรับปรุงให้เข้ากับยุคสมัยนะคุณประเมศนะบอกว่านะคุณประเมศเองได้เริ่มต้นจากการสร้างหุ่นยนต์ขนาดเล็กและเริ่มพัฒนาขึ้นเรื่อยๆครับจนมีเครือข่ายการ ศึกษาเนี่ยจึงสนใจที่จะนำความเป็นไทยในอดีตเนี่ยมาปรับใช้กับเทคโนโลยีจึงนำเรื่องราวของไก่ชนมาเป็น มาปรับใช้ในการศึกษาเนี่ยแหละนะเพื่อสร้างเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจนะครับหุ่นยนต์ไก่ชนครับจึงเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างในการนำนวัตกรรมมาประยุกต์ใช้กับความเป็นไทยในอดีตโดยหวังสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ที่สนใจและพร้อมนำไปต่อยอดสู่การเรียนรู้ครับก็ถือว่า นะเป็นอีกหนึ่งพลังเลยนะจากนักวิจัยแล้วก็อาจจะมีทีมงานที่เกี่ยวข้องนะครับสร้างหุ่นยนต์ไก่ชนขึ้นมานะครับถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของนักสร้างหุ่นยนต์กันเลยทีเดียวแล้วก็น่าจะเชื่อว่าน่าเป็นแรงบันดาลใจนะในการที่จะพัฒนาหุ่นยนต์นะครับ หุ่นยนต์ชนิดนะครับชนิดอื่นๆไปเรื่อยๆนะบางทีกีฬาพื้นบ้านของไทยเรานะครับหลายต่อหลายชนิดกีฬาเนี่ยบางทีก็สามารถที่จะนำมาพัฒนาเป็นหุ่นยนต์นะครับเพื่อที่จะ เป็นเครื่องทุ่นแรงนะในการที่จะนะครับ จะแข่งขันหรือว่าจะนำไปใช้เป็นอรรถประโยชน์อะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับก็ขอนะชื่นชมนะครับฝีมือของนักวิจัยไทยเรานะครับคุณปรเมศเฟื่องพานิชเจริญแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในงานนี้กับเรื่องราวของหุ่นยนต์ไก่ชนนะจุดเริ่มต้นนักสร้างหุ่นยนต์และน่าจะเป็นแรงบันดาลใจที่จะสามารถพัฒนาหุ่นยนต์นะครับชนิดอื่นๆนะครับที่นะอาจ จะประยุกต์มาจากสิ่งที่นะอยู่ในไทยเราเนี่ยแหละนะครับแล้วก็สามารถที่จะนำมาปรับนะครับเป็นนะครับสามารถที่จะนำมาพัฒนาเรียกว่าพัฒนาดีกว่าก็เรียกว่าพัฒนาเป็นหุ่นยนต์นะครับที่สามารถมี ความสามารถพิเศษนะเกือบๆหรือว่าคล้ายๆคนเราเนี่ยแหละนะครับนะได้นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องทุ่นแรงได้ดีไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวนะครับนะชื่นชมนะครับกับความสามารถของคนไทยเรานะของนักวิจัยไทยนะครับนะบางทีบางครั้งก็จะมีเรื่องของนักศึกษาไทยเนี่ยแหละนะมานะพัฒนานะสิ่งประดิษฐ์พัฒนาหุ่นยนต์กันหลายต่อหลายครั้งเลยที่ผมได้นำเสนอเนี่ยมีนะครับคนไทยเราเยอะแยะมากมายครับที่สามารถเป็นนวัตกรที่ดีในอนาคตนะเขาเรียกว่าในปัจจุบันก็เป็นนวัตกรได้แล้วล่ะนะแล้วก็สามารถที่จะเป็นนวัตกรที่ดีในอนาคตข้างหน้าอีกด้วยครับนะชื่นชมฝีมือคนไทยทุกๆท่านนะครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับเรื่องราวของนะกีฬาชนไก่หรือว่าไก่ชนเนี่ยจากกีฬาพื้นบ้านครับสู่หุ่นยนต์ไก่ชนนะซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีในการเป็นนักสร้างหุ่นยนต์เลยทีเดียวนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุกๆภาคส่วนเลยที่ได้พัฒนาหุ่นยนต์ไก่ชนตรงนี้ด้วยครับนี่คือเรื่องราวของวิทย์หน้าหนึ่งครับช่วงหน้าวิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของนะสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่10ครับหรือสคพ10เนี่ยนะขับเคลื่อนกิจกรรมนำร่องสถานประกอบการต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมตามแนวทางวิถีนิเวศคาร์บอนต่ำอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาฟังกันต่อกับวิทย์ทั่วไทยครับ ช่วง วิทย์ทั่วไทย วิทย์ทั่วไทยครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้กับผมกระจรศักดิ์บำรุงสิมมั่นครับสำหรับคุณผู้ฟังที่มีข้อติชมรายการมีคำแนะนำหรืออยากนำเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับมีหลากหลายช่องทางในการติดต่อสื่อสารมายัง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ได้นะไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง Facebook Fanpage พิมพ์คำว่า RMUTP Live ครับแล้วก็ Inbox ทักแชทกับทางทีมงานเจ้าหน้าที่ได้เลยหรืออีกหนึ่งช่องทางครับคุณผู้ฟังฟังคลิปเสียงอยู่ตอนนี้ใต้คลิปเสียงครับมีช่องคอมเมนต์คุณผู้ฟังพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้ไม่ว่าจะติชมแนะนำอยากเสนออะไรบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับสะดวกช่องทางไหนก็เลือกสักช่องทางหนึ่งที่สำคัญคุณผู้ฟังฟังรายการวิทย์ดีเด็ดแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยเพิ่มยอดวิวให้กับทางรายการแล้วก็ทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่วงนี้วิทย์ทั่วไทยครับเรื่องราวของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่10ครับหรือสคพ10เนี่ยแหละนะขับเคลื่อนกิจกรรมนำร่องสถานประกอบการต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมตามแนวทางวิถีนิเวศคาร์บอนต่ำอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับมาดูรายละเอียดตรงนี้กันเลยนะนางสาวโสภาสงครามครับผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่10หรือสคพ10นะบอกว่าได้มอบหมายให้นางปรารถนายุวรรณสิริครับผู้อำนวยการส่วนแผนสิ่งแวดล้อมพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ส่วนแผนสิ่งแวดล้อมและส่วนการจัดการกากของเสียและสารอันตรายลงพื้นที่เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรมนำร่องหลังจากการอบรมเสริมสร้างศักยภาพผู้ประกอบการที่พักรีสอร์ทร้านอาหารและคาเฟ่ในอำเภอภูผาม่านเพื่อส่งเสริมให้เกิดการจัดการของเสียอย่างถูกต้องตามหลักวิชาการและนำไปสู่การจัดการท่องเที่ยวตามแนวทางวิถีนิเวศคาร์บอนดังต่อไปนี้ครับนะประการแรกเลยก็คือสำรวจพื้นที่และเก็บตัวอย่างน้ำเสียนะจากรีสอร์ทและคาเฟ่ต้นแบบเพื่อนำข้อมูลไปประเมินความสกปรกและใช้ในการออกแบบระบบบำบัดน้ำเสียครับแบบธรรมชาติบำบัดนะจำนวน3แห่งด้วยกันนะครับนะจำนวน3แห่งด้วยกันนะครับแล้วก็ ประการที่2นะก็คือสำรวจพื้นที่กำหนดจุดและติดตั้งถังหมักรักโลกกรีนโคเนี่ยนะสำหรับจัดการขยะอาหารในที่พักและร้านอาหารต้นแบบมีด้วยกัน7แห่งด้วยกันนะครับพร้อมทั้งให้คำแนะนำในการบันทึกข้อมูลปริมาณขยะเพื่อนำไปใช้ประเมินปริมาณการลดก๊าซเรือนกระจกสำหรับการขอการรับรองโครงการสนับสนุนกิจกรรมการลดก๊าซ เรือนกระจกนะครับจากองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชนหรืออบก.ต่อไปนะครับก็ต้องว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่ให้ความสำคัญในเรื่องราวของ การจัดการสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะเรื่องราวของการลดปัญหาการเกิดภาวะเรือนกระจกซึ่งว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยหลายต่อหลายพื้นที่นะหลายต่อหลายภาคส่วน ไม่จำเป็นต้องไปต่างประเทศเลยดูในไทยก็จะว่าหลายต่อหลายหน่วยงานหลายต่อหลายภาคส่วนให้ความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนนะการลดภาวะเรือนกระจกนะครับเพื่อที่เป็นเป้าหมายเนาะอนาคตข้างหน้าหลายต่อหลายประเทศเนี่ยอาจจะรวมถึงไทยด้วยที่จะมีเป้าหมายนะครับ การลดนะครับให้เหลือเป็นศูนย์หรือว่าไม่เกิดเลยก็จะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยนะครับนะเป็นการนะช่วย นะครับลดนะครับคาร์บอนเนี่ยนะให้เหลือศูนย์ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะครับ นะสำหรับนะครับในส่วนของพื้นที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นและหลายต่อหลายพื้นที่ที่เคยนำเสนอกันไปในรายการวิทย์ดีเด็ดนะก็จะเห็นว่าหลายต่อหลายหน่วยงานหลายต่อหลายภาคส่วนนะครับหลายต่อหลายพื้นที่ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของการลดภาวะโลกร้อนการลดภาวะเรือน การลดก๊าซเรือนกระจกนะครับมีหลากหลายวิธีหลากหลายแนวทางนะครับนะทางรายการก็สนับสนุนในทุกๆคนท่านเลยที่สามารถที่จะไปช่วยลดภาวะโลกร้อนนะครับลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะลดลงให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยทีเดียวนะครับนะแล้วก็อนาคตข้างหน้าเลยนะครับไทยเราก็หลายต่อหลายประเทศนะครับก็ตั้งเป้าหมายนะครับ เรื่องราวของคาร์บอนให้เหลือเป็นศูนย์นะครับก็คือไม่เหลือคาร์บอนเลยนะครับอ่ะก็ นะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆหน่วยงานเลยนะนี่คือเรื่องราวของวิทย์ทั่วไทยนะเรื่องราวของสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่10หรือสคพ10นะครับนะขับเคลื่อนกิจกรรมนำร่องสถานประกอบการต้นแบบในการจัดการสิ่งแวดล้อมตามแนวทางวิถีนิเวศคาร์บอนต่ำอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นครับช่วงหน้าวิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของกระดาษจากเศษสิ่งทอครับแปรรูปเป็นบรรจุภัณฑ์กระดาษลดการใช้วัสดุจากธรรมชาติเนี่ยเขามีนะไอเดียนี้อย่างไรเดี๋ยวมาตามฟังกันต่อกับวิทย์สถานโลกครับ ช่วงวิทย์สถานโลก วิทย์สถานโลกครับในรายการวิทย์ดีเด็ดครับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้วิทย์สถานโลกครับเรื่องราวของนักวิจัยออสเตรียครับเปลี่ยนเศษสิ่งทอที่เหลือทิ้งให้เป็นกระดาษบรรจุภัณฑ์ที่มีความแข็งแรงและทนทานซึ่งไม่เพียงช่วยลดปริมาณขยะครับแต่ยังลดการตัดต้นไม้เพื่อผลิตกระดาษแบบดั้งเดิมอีกด้วยนะครับนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกราสครับในประเทศออสเตรียนะได้พัฒนากระบวนการแปรรูปเศษสิ่งทอที่เหลือทิ้งจากอุตสาหกรรมแฟชั่นให้กลายเป็นกระดาษบรรจุภัณฑ์ที่มีความแข็งแรงสูงซึ่งนับเป็นนวัตกรรมที่ช่วยลดการใช้วัสดุจากธรรมชาติและส่งเสริมความยั่งยืนในอุตสาหกรรมกระดาษงานวิจัยนี้ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Resources Conservation and Recycling นะที่โดยนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีกราสนะประเทศออสเตรียครับในกระบวนการผลิตกระดาษแบบดั้งเดิมครับเส้นใยเซลลูโลสจากไม้ถูกนำมาใช้เป็นวัตถุดิบหลักนะครับซึ่งส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการตัดไม้ทำลายป่าและการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างสิ้นเปลืองอย่างไรก็ตามเศษสิ่งทอที่ถูกทิ้งจากอุตสาหกรรมแฟชั่นมีปริมาณมากครับและมักถูกกำจัดด้วยวิธีการฝังกลบหรือเผาทำลายซึ่งก่อให้เกิดปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมด้วยเหตุนี้ครับนักวิจัยจึงนำเศษสิ่งทอเหล่านี้มาใช้ประโยชน์ใหม่โดยการแปรรูปเป็นกระดาษบรรจุภัณฑ์กระบวนการแปรรูปเริ่มจากการนำเศษสิ่งทอที่มีส่วนประกอบของเส้นใยเซลลูโลสสูงนะอย่างเช่นผ้าฝ้ายแล้วก็ผ้าลินินเนี่ยมาผ่านกระบวนการทางเคมีเพื่อสกัดเส้นใยเซลลูโลสออกมานะครับเส้นใยที่ได้จะถูกนำมาผสมกับสารเคมีและผ่านกระบวนการผลิตกระดาษตามขั้นตอนจนได้กระดาษที่มีความแข็งแรงสูงและเหมาะสำหรับใช้งานเป็นบรรจุภัณฑ์นอกจากจะเป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติแล้วนะครับกระดาษที่ผลิตจากเศษสิ่งทอเนี่ยยังมีคุณสมบัติที่ดีกว่ากระดาษทั่วไปในด้านความทนทานต่อแรงดึงและความยืดหยุ่นซึ่งหมายความว่าบรรจุภัณฑ์ที่ผลิตจากกระดาษชนิดนี้นะครับจะมีความแข็งแรงมากขึ้นและสามารถรองรับน้ำหนักได้มากขึ้นนะโดยหัวใจสำคัญของการแปรรูปเศษสิ่งทอนี้นะครับก็คือการช่วยลดปริมาณขยะที่ต้องกำจัดทำให้อุตสาหกรรมแฟชั่นมีความยั่งยืนและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้นอย่างไรก็ตามการนำแนวคิดนี้ไปใช้ในระดับอุตสาหกรรมยังต้องมีการวิจัยและพัฒนาเพิ่มเติมนะเนื่องจากต้องพิจารณาถึงความคุ้มค่าและประสิทธิภาพของกระบวนการรวมถึงการปรับปรุงเทคโนโลยีให้เหมาะสมกับการผลิตในปริมาณมากนะครับอีกทั้งยังต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างอุตสาหกรรมแฟชั่นและอุตสาหกรรมกระดาษร่วมด้วยจึงจะทำให้การนำเศษสิ่งทอมาใช้ประโยชน์ให้เกิดประสิทธิภาพการพัฒนากระดาษบรรจุภัณฑ์จากเศษสิ่งทอเป็นอีกก้าวหนึ่งในการสร้างสรรค์นวัตกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมซึ่งไม่เพียงแต่ช่วยลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาตินะครับแต่ยังช่วยลดปริมาณขยะและส่งเสริมความยั่งยืนในอุตสาหกรรมต่างๆหากกระบวนการนี้สามารถนำไปใช้ในระดับอุตสาหกรรมได้สำเร็จจะเป็นการเปิดโอกาสใหม่ในการจัดการทรัพยากรและขยะอย่างมีประสิทธิภาพนะใครจะไปรู้ครับว่าเศษสิ่งทอนะครับที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเนี่ยจะกลับมาเป็นสิ่งที่มีประโยชน์โดยการ นะนำมาทำเป็นบรรจุภัณฑ์กระดาษนะครับนะที่สามารถลดการใช้วัสดุจากธรรมชาติแถมอย่างไรครับเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยถ้าคุณผู้ฟังติดตามรายการวิทย์ดีเด็ดมาโดยตลอดก็จะเห็นเรื่องราวของนะนวัตกรรมเรื่องราวของสิ่งประดิษฐ์หลายต่อหลายอย่างเลยหรือว่าไอเดียในการที่จะนะทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะหลากหลายเลยครับคุณผู้ฟังนะจะเห็นได้ว่าหลายต่อหลายภาคส่วนหลายต่อหลายหน่วยงานนะครับทั้งไทยแล้วก็ต่างประเทศเนี่ยให้ความสำคัญในเรื่องของ การพัฒนานวัตกรรมนะครับหรือว่าการพัฒนาสิ่งประดิษฐ์หรือจะเป็นไอเดียนะในการที่จะเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยเยอะแยะมากขึ้นเลยทีเดียวนะครับนะก็อยากที่จะให้นะครับคุณผู้ฟังทุกๆท่านนะครับสามารถที่จะนะช่วยกันนะครับออกไอเดียในการที่จะทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะให้ ดียิ่งยิ่งขึ้นนะบางทีไม่แน่นะครับว่า นะสามารถที่จะช่วยลดภาวะ โลกร้อนได้นะครับนะจาก ตัวคุณผู้ฟังเองทุกๆท่านเลยนะครับที่สามารถมาช่วยกันตรงนี้นะครับ ร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยนะครับนะสามัคคีกันนะครับที่จะทำให้นะลดภาวะโลกร้อนแล้วก็นะสามารถออกไอเดียที่สามารถที่เป็นให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับเยอะแยะมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกหน่วยงานทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในเรื่องของการพัฒนานะนวัตกรรมพัฒนาไอเดียพัฒนาสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถทำให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับนะเศษสิ่งทอที่สามารถนำไปแปรรูปเป็นบรรจุภัณฑ์กระดาษลดการใช้วัสดุจากธรรมชาติก็เช่นกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวิศราโลกท้ายรายการครับคุณผู้ฟังที่อยากจะติดตามรับชมรับฟังรายการต่างๆของทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้นะครับก็สามารถเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live แห่งนี้ได้นะครับเข้ามาแล้วก็มีหลากหลายรายการให้เลือกสรรติดตามรับชมรับฟังกันได้คุณผู้ฟังชอบรายการไหนตอนไหนก็คลิกเข้าไปที่คลิปนั้นๆนะครับคลิกเข้าไปแล้วก็ สามารถที่จะติดตามรับชมรับฟังกันได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ติดตามได้กับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้ครับและถ้าคุณผู้ฟังไม่อยากพลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live นะอย่าลืมเลยนะเข้ามาที่ YouTube ของ RMUTP Live นะเข้ามาแล้วอย่าลืมนะครับที่จะแตะ Subscribe นะแตะปุ่ม Subscribe นะแล้วก็ไปลั่นกระดิ่งแจ้ง ลั่น กระดิ่งแจ้งเตือนนะครับหรือง่ายๆเลยก็กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเนี่ยแหละนะจะพูดยากทำไมนะกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่อง YouTube RMUTP Live แห่งนี้เพื่อไม่พลาดรายการโปรดรายการเด็ดๆของทาง RMUTP Live แห่งนี้ครับหมดเวลาแล้วครับกับรายการวิทย์ดีเด็ดครับเจอกันได้ใหม่ในตอนหน้ากับทาง YouTube RMUTP Live แห่งนี้สำหรับวันนี้ผมกจรศักดิ์บำรุงสินมั่นผู้ดำเนินรายการสวัสดีครับ
วิทย์ดีเด็ด